สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูเกี่ยวกับไมค์ไร้สายบลูทูธรุ่น k9 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องมัน ผมจะเอามาปล่อยต่อนะครับ สาเหตุที่ผมปล่อยต่อเนี่ย ผมซื้อมาผิดรุ่น แล้วผมซื้อมาผิดรุ่นได้ยังไง คือผมไปหลงว่า เอ้ย มันก็ไม่ต่างอะไรกันมาก ผมเห็นราคา510กว่าบาทนะครับ ประมาณ515ผมคิดว่า เฮ้ย แพงกว่า ดีกว่าแน่เลย แต่พอมาได้ของ ผมลืมดูนะครับ เนี่ยสิ่งที่ได้ มันเป็นแบบของ iPhone นี่ครับ เป็นไมค์ของ เป็นตัวบลูทูธอะ ตัวเสียบตัวเชื่อมอะมันเป็นของระบบ iOS แล้วผมมาดูอีกทีนึง ไอ้ที่ราคาประมาณ 460อะครับ เป็นของ Android ซึ่งผมใช้เกี่ยวกับ Android นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วผมลองเอามาเสียบของเพื่อนผมอะที่เขาใช้โทรศัพท์ iPhone อะเสียบปุ๊บ ติดเลย ติดง่ายมาก แค่เปิดไฟนะครับปึ๊บเนี่ยตัวเขียว อันนี้เสียบโทรศัพท์ มันก็จะขึ้นเลย ไฟมันก็จะจากกระพริบมันก็จะหายกระพริบ เสียงดังฟังชัดอยู่นะครับ แล้วคราวนี้ผมทำยังไงล่ะครับ ก็ไปหาซื้อตัวเชื่อมมา เนี่ย ตัวเชื่อมของ Type C ที่เสียบโทรศัพท์ผมมัน Type C แล้วให้มันแปลเป็น iOS จาก iOS เป็น Type C ปุ๊บ เสียบไป ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเป็นไร คราวนี้ผมก็เลยจะเอามาปล่อยต่อนะครับ ผมคิดราคา 400 รวมส่งเลย ถ้าสนใจก็เอาไปได้เลยครับ ยังใหม่อยู่ครับ มีประวัติการซื้อขายใน Lazada ส่งให้เช็คดูได้นะครับ เบอร์โทรผมก็อยู่ข้างบนนี้นะครับ 0654415636 ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ